ชาวกล้วยนะครับก็ให้อยู่ด้านหน้านะครับ
อ่านะคะก็สวัสดีนะคะมาพบกันนะช่องอาแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะวันนี้ก็
เผื่อท่านใดที่อยากจะสนุกสนาน เต้นรำก็ให้อยู่ท้ายขบวนนะครับซึ่งจะมีรถ
กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เอฟ ซีนะคะที่
แห่ชาโดซึ่งเป็นรถชุดใหญ่จัดเต็มในวันนี้นะครับ
สนับสนุนคะแนนนะคะ
ซึ่ง
อ่า
ได้รับความนะครับ
อันนี้โย
กรุณาจาก
ที่สนับสนุนคะแนนนะคะช่วยสมทบนะอาลงทานนะคะให้กับ
พี่น้องชาวช้างแล้วก็เอฟซี นะครับได้ ร่วมสมทบในการ
แม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ ก็นะคะครอบครัวแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะก็
นำรถแห่มา ครับในงาน
กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ
มหากฐินในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องชาวช้างนะครับที่
อ่าวันนี้นะก็ พ่อควานแม่ควานนะคะก็อ่าลงเป็นน้ำนะ
ได้ร่วมกันนะครับ
หิวน้ำเมื่อขอกินก็จักจะว่าจังได
สมทบเพื่อเป็นทุนในการ
เออลงเป็นน้ำนะคะให้
นำรถแห่มาร่วมนะครับในงานกฐินในวันนี้นะครับ
นะคะก็เป็นโรงทานให้กับสองแม่ลูกนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆคะแนนนะที่แม่ๆนะคะ ก็
คิด
ก็เมตตา นะคะ เมตตานะคะมาไอสมทบคะแนนนะคะทำเป็นโรงทานให้นะคะ ก็น้องแหลมทองนะคะ แล้วก็แม่แตงโมนะคะ ก็กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับขอเชิญนะครับสำหรับ
เอ็ดตันเดาะย่องเอ๊ะเออมองอยู่ตันเปอะดูเอ๊ะ
พี่ช้างที่รับคณะเสร็จแล้วนะครับให้ท่านได้
ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ นะคะ ก็
พาช้างของท่านไปด้านหน้านะครับเพื่อร่วมขบวนได้เลยนะครับ
อ่าสำหรับนะคะโรงทานนะคะ อ่าก็มีเยอะเลยนะคะโรงทานในวันนี้นะคะก็โอ้นะคะก็
แล้วก็สำหรับช้างที่ ยังไม่มี คณะนั่งนะครับก็ให้
นี่นะก็นะเยอะมากๆเลยนะคะ
มารับคณะนะครับให้ครบทุกทุกท่านนะครับก่อนที่จะไปร่วมขบวนนะครับ
ก็กราบขอบพระคุณนะคะอ่าทุกๆคะแนนนะคะที่แม่ๆนะคะเมตตา
อยากให้คณะได้นั่งให้ครบก่อนนะครับ
นะคะ ที่แม่ๆนะคะเมตตา
แล้วค่อยตามด้วยญาติพี่น้องที่
นะคะก็อ่า จะอ่าก็สมทบคะแนนนะคะมานะคะให้ครอบครัวนะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ
มาร่วมงานกฐินนะครับจากหมู่บ้านของเราหรือชุมชนใกล้เคียงนะครับ ในเบื้องต้นก็อยากจะให้พี่
อ่าแม่พาก็เลยนะคะทำเป็นโรงทานให้นะคะแม่แตงโมกับน้องแหลมทองนะคะ
น้องจากต่างจังหวัดนะครับจากจังหวัดนครปฐมเจ้าภาพหลักนะครับได้นั่งให้ครบ
เพราะว่าอ่าน้องแหลมทองนะคะของเราวันนี้ก็ครบ
นะครับฉะนั้นท่านใดที่
สิบเอ็ดเดือนเต็มนะคะวันนี้ก็
ขึ้นหลังช้างแล้วนะครับก็
อ่าแม่แตงโมนะคะกับอาหมูอ้วนนะคะหมูอ้วนแหลมทองก็ครบนะ
พี่ควานก็นำช้างไปด้านหน้าเลยครับเพื่อตั้งขบวนแห่ครับ
สิบเอ็ดเดือนเต็มวันนี้ด้วยนะคะ
จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่า
ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่นะคะคุณแม่
ระยะทางในการแห่ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ
อ่าเอฟ ซี นะทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะอ่าสมทบคะแนนนะคะ มาอ่าทำโรงทานให้นะคะ กับน้องแหลมทองนะคะ ครอบครัวนะคะอ่าพ่อขวัญแม่ขวัญก็กราบขอบพระคุณนะคะ ก็ขอสาธุบุญนะคะ กับอ่าคุณแม่นะคะ คุณแม่คุณพ่อ เอฟ ซี นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะสองแม่ลูกตลอดเรื่อยมานะคะ คุณแม่แม่จ๋านะวันนี้ก็อุ้ยนะคะ วันนี้ก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ อ่าก็นะคะพากันต่อแถวนะคะอ่าพากันต่อแถวก็ อ่านะคะอ่าเอาลงลงทานนะคะ มาต่อแถวกันมากๆเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ อ่าก็ต้องนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ เอฟ ซี นะคะ ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ อ่าก็จะมีช้างนะคะก็มาเยอะมากเลยนะคะอ่ามีช้างมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะคะแม่แม่จ๋านะคะอ่าสำหรับทุกๆคะแนนเลยนะคะที่เมตตานะคะอ่าแวะนะคะมาป้อนผลไม้หวานๆนะคะให้กับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ
อ่าครอบครัวนะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับจาก ศูนย์คชศึกษาหรือ Elephant World นะครับ แล้วก็โครงการคชอาณาจักรนะครับ องค์การสวนสัตว์นะครับได้ นำช้างนะครับมาให้กับ คณะนะครับจากจังหวัดนครปฐมได้ นั่งร่วมขบวนแห่นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับแล้วก็พี่ควานน้องควานนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับจาก หลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น ช้างตกงานนะครับกลุ่มช้าง ต่างๆนะครับที่อยู่ในชุมชนเราแล้วก็ละแวกใกล้เคียงนะครับ ก็ได้นำช้างมาร่วม
จันอันเน่เนาะยาย
งานบุญกฐินในวันนี้นะครับ
จันอันเน่กล้วยอันเน่แล้วไป
ครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับช้างท่านใดที่ยังไม่ได้รับ
โอ้นะคะก็คนเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ก็คนเยอะ
คณะนะครับก็ให้ไปตั้งคิวรอรับคณะนะครับ ครับหากช้างเชือกใดนะครับท่านใดที่ว่างนะครับก็ ขอความอนุเคราะห์นะครับมาทางด้าน หน้าศาลาการเปรียญด้วยนะครับเพื่อรับพระคุณเจ้าร่วมขบวนแห่ด้วยนะครับ หากช้างท่านใดที่ยังไม่มีคณะนั่งนะครับก็ ขอความอนุเคราะห์มาด้านหน้านะครับศาลาการเปรียญนะครับเพื่อรับ พระคุณเจ้าร่วม ขบวนแห่ด้วยนะครับ
จะเอ๊ะคุณยาย
สวัสดีค่ะโรงทานแม่ยุ้ยนะคะ
คนเยอะมากนะคะอ่าโรงทานนะคะของแม่แตงโมน้องแหลมทองของเรายังไม่เปิดนะเดี๋ยวก็เปิดนะคะ
ผัดไทยแป๊บเดียวคุณพ่อคุณแม่จ๋า <laughs> คุณไปเอาก๋วยเตี๋ยวต่อน่ะไปเอาก๋วยเตี๋ยวต่อ ใช่ของหวาน
ครับหลังจากท่านได้นำขบวนแห่
ไปเอาก๋วยเตี๋ยวต่อ ฟักทอง
รับนักท่องเที่ยวหรือรับคณะเสร็จแล้วนะครับก็ให้กลับมา บริเวณวัดนะครับแล้วก็ ลงจากหลังช้างนะครับแล้วก็พี่น้องช้างก็สามารถจะ
แป๊บเดียวนะคะแม่แม่จ้าโรงทานนะคะแป๊บเดียวนะหมดเลยนะคะ
นำช้างของท่านกลับไปพักผ่อนได้เลยนะครับไม่ต้อง แห่รอบ ศาลาการเปลี่ยนหรือ รอบอุโบสถอีกครั้งนะครับ
อ่ะเปิดเลยเลยพ่ออ่ะเอาเอา
ก็ขอแจ้งให้ทราบไว้ล่วงหน้านะครับเพราะว่า
ไอ้ซอกยูเลียงเปิดเลยเนาะไอ้โมเนาอันเน่แล้วเฮ้ยเออ
ช้างอาจจะร้อนนะครับไปพักผ่อน
อ่านะคะเปิดเลยเนาะยายโมเนาชิมแล้ว
ได้นะครับในหลังจากที่เสร็จพิธีขบวนแห่แล้วนะครับให้นำช้าง
เออเลี้ยงเลยไปก้อยเออ ค่ะนะคะก็โอ้นะคะก็อ่า
กลับได้เลยนะครับ
โรงทานนะแม่แตงโมน้องแหลมทองของเรานะคะก็อู้นะคะก็มาต่อแถวกันเยอะเลยนะคะแม่แม่จ๋าก็อากราบขอบพระคุณนะคะที่อาคุณแม่ เอฟ ซี นะทุกๆท่านนะที่สนับสนุนนะคะ ที่สนับสนุนมานะคะโอ้ดูนะคะ อ่าแบบว่าเรียงแถวกันเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวทำเซอร์ในจิมหนึ่งกีย่อง อันนาวดงมวย
เดี๋ยวดมเกี่ยวเลยดูอยู่
โอ้ยอ่านะคะก็ โอ้
เอออันมันมันเด้ออัน
อ่านะคะก็โอ้นะคะก็ดูนะคะ อ่าช่องแม่แตงโมน้องแหลมทองจ้าคุณยายนะคะโอ้ดูนะคะแม่แม่จ้า อ่าเดี๋ยวเราค่อยใส่ตามหลังก็ได้พ่อเนาะยายเอาไว้ใส่ตามหลัง
มา
ไอ้ดอกกล้อยเถอะแม่อันนี้ดอกยัง
ไอ้รถให้บ้านล่างเลยพอดี
โอ้นะคะดูนะคะก็แย่งกันเลยนะคะคุณแม่จ้านะแย่งกันแบบดูนะคะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าบุญครบหน้าครับบุญครบหน้า เออ อยู่นู่นนะครับ
อ่าโอ้นะแบบว่าไม่ไม่อ่าไม่ต้องแจกเลยนะคะแม่แม่จ๋าดูนะคะ ก็จะเยอะมากๆเลยนะคะ เอาน้ำก็ได้น้องบีน้ำเปล่าอ่ะอย่าเอาน้ำเอาน้ำเปล่ามันไม่ใครเขาเอาหรอกเห็นไหมเขาเอาแต่น้ำหวาน อ่านะก็โอ้
ให้เขาให้คนที่บ่ได้นะครับให้คนที่บ่ได้นะครับ
ดอกอันมะนาวเฮ่ในดอกนะเฮ่จู้ไอ้เลย
ให้คนที่บ่ได้นี่ครับ
อ่านะคะดูนะคะ อ่าน้ำปลานี่ก็มีน้องพี่เบงไม่เย็นนะโอ้ยใช่ไหมลูกอยู่ด้านล่าง
คนละคนครับ
หลังนี้น้ำเปล่า อ่าดูนะคะ
ให้คนละคนนะครับ
อ่านะคะลงทานนะคะแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะอุ้ยดูนะคะ โอ้นะคะคนเยอะมากๆเลยหนูไอ้เหาะเน่โดออนโมเนาเฮ่เหาะเน่ยาเน่เด้อ
ไปละ
ไอ้โดออนโมเนาเฮ่บุบิเน่เหาะเน่เออโดออนเนาเฮ่เน่
เอาไว้ให้มุเราเขา
เอาเขาเฮ่เออ
เย็นเย็น ใจเย็นครับ ให้คนบ่ได้เลยครับ
โอ้คนใดแน่เลยเอาคนละหนึ่งละสองพ่อเด้อจ้า
ให้คนบ่ได้
แบ่งๆกันเน่ เออ
ให้คนบ่ได้นะครับ
เออน่ะมวยเลยเจ๊เออ
ให้คนบ่ได้นะครับให้คนบ่ได้นะ
โอ้ดูนะคะแม่แม่จ้านะคะลงทานนะแม่แตงโมน้องแหลมทองของเรานะคะดูโอ้ย โอ้นะคนเยอะมากๆ
ในเราออนเรารถเทเวลา
เออเฮ้เฮ้เออ หนูไอ้พ่อยังบ่ปิดยังอ่ะปิดยังปิดยังหนูไอ้ มันเอาบนด้านละปิดยัง
แล้ว ห้ามเราบืน
เด็กก็ปิดเนาะยัง
เขารถแห่เลยครับเขาแห่
ดอยบนเอาเฮ่เนื้อไปนะแน่หนูไอ้
สร้างเลยครับ
โอ
พอแล้วพอแล้วพ้อแล้ว
ยดูนะคะแม่แม่จ๋านะคะโอ้ย แบบว่านะคนเยอะมากๆเลยนะคะเอาไว้ให้แบบคนเยอะมากๆเลยนะคะ
เอาไว้ให้สร้างเขาแห่มาแน่ครับ หาคนครับ
อามีนะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยนะคะคุณแม่จ๋ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยนะคะ
บอบอบอต้องเอาไปละอันนี้เอาไว้รถแห่ ปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยหนูไอ้พ่อไปแล้วไปพ่อปิดย่อง
ปิดเลยครับปิดปิดปิดพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
พ่อย่องปิดย่องไปเออบบี้เอามะนาวเฮรถเฮจู่ย่องเออ
ครับมันเป็นทางประตูไปไหนล่ะ
เอปิดเลยหนูไอ้ปิดปิดเลยปิดปิดย่อง
อาจารย์แซงกันดีหรอ มาแล้
บบี้ทำไมเดินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเท่านึงครับอีกเท่านึง เรามือได้กี่ปิดแซงมือได้แซงมือได้กี่แซง
ไอ้แซงไล่แซงดงบี้ไอ้แซงดงบี้
หาก้อนสาก้อนสาก้อน เอ๊ะฮะเว้ย ครับปิดก่อนครับปิดก่อน พอพอล้าง นี่เท่ากี้นะเวลาที่ตาหับสีส้มนี่ ต่ออีกนะเวลา
ปิดเลยหนูไอ้ปิดปิด
นอนนอนมา
ปิดแซงวะปิดเออปิดย่องเออ
เออนอนมาเจี้ยงเนอะ มาเจี้ยงไปทันบึงไหวได้มาเจี้ยง
โอ้นะคะก็คนเยอะเลยนะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ
เออนอนมาเจี้ยงเนอะ เออมาเจี้ยงไปทันบึงไหวได้
อ่าเดี๋ยวแม่พักเขาปิดไลฟ์นะคะแม่แม่จ๋าอู้นะคะคนเยอะมากๆเลยนะคะ